สวัสดีครับ พ้อกันครับคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวผมสิพามาแนะนำนะครับ อ้อยอีกพันธุ์หนึ่งที่ถูกถิ่มไปแต่โดนนะครับ เพราะว่าด้วยขนาดที่มันใหญ่นะครับ แล้วก็ เขาเอิ้นหยัง มันใหญ่มันยาวครับ พันธุ์อ้อยพันธุ์นี่ ซึ่งก็แต่ก่อนเคยปลูกหลายนะครับ ในเขตโซนนี่แหละ โซนสีแก้วเนาะ มีคนเล่นหลายอยู่นะครับ แต่ว่าจำใจต้องถิ่มไปนะครับ ย้อนว่า เขาเอิ้นหยัง หาแรงงานนะครับ ปัญหาแรงงานมันยาก เพราะว่ามันอ้อยมันลำใหญ่เนาะ แล้วก็มันเฮ็ดให้คนงานนะครับ อยากหินะครับ บ่อยากเข้าไปตัดให้นะครับ เพราะลักษณะเด่นของมันคือลำใหญ่นะครับ แล้วก็ยาวนะครับ ส่วนมากจะล้มไปทางล้มหลายนะครับ สำหรับการให้ต้นนะครับ ให้ลูกก็น่าจะดีครับ ถ้าเห็นเนาะ แต่ว่ามันจะล้มง่าย ย้อนน้ำหนักมันหลายนะครับ แล้วก็มันสูง เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งลักษณะครับ คร่าวๆ มาครับ พอดีมันเหลือนะครับ พอดีมันเหลืออยู่ที่นะครับ อยู่เฮือน อยู่บ้านนะครับ ทุกคนน่าจะเดาออกนะ คันผู้ใดเคยปลูกครับ สังเกต ลักษณะมันนะครับ มันใหญ่นะครับ ลักษณะเด่นของพันธุ์นี่นะครับ ป้องยาวนะครับ ข้อมันจะยาว สังเกตเลยนะครับ ให้ลำต้นที่ใหญ่นะครับ แล้วก็ป้องยาว น้ำหนักดีครับ สำหรับพันธุ์นี่ เป็นอ้ายของ เอิ้นหยัง อ้ายของยักษ์เขียวนะครับ ตระกูลเดียวกันกับยักษ์เขียวนะ แต่ว่าเป็นรุ่นพี่ ถ้าว่าไงเกิดก่อนนะครับ เชื้อเดียวกัน อันนี้เขาเอิ้นนะครับ เอิ้น K92 นะ อ้อย K92 นะครับ ลักษณะเด่นคือใหญ่ยาวนะครับ น้ำหนักดี ถูกถิ่มไปก็ย้อนว่า เอิ้นหยังครับ แรงงานนะครับ ขึ้นกับแรงงานคือกัน แรงงานหายาก เพราะว่าบ่มีไผอยากตัดให้ เพราะว่ามันลำใหญ่โพด มันยาวครับ น้ำหนักมันหลาย คนก็เลยถิ่มไปช่วงหนึ่งนะ เป็นหยังครับ คือเอากลับมาตินะครับ ผมก็ว่ามีแนวคิดนะครับ ต้องเอากลับมาขยายพันธุ์ ย้อนว่าคุมื้อนี้นะครับ มันตกยุคสมัยที่ต้องใช้เครื่องจักร นะ ปัญหาแรงงานมันก็สิลดลงแม่นบ่ครับ เพราะว่าเฮาใช้รถตัดนะครับ ปลูกให้รถนะครับ เฮ็ดให้รถตัด ดังนั้นปัญหาที่เจอนะครับ ในสมัยก่อนที่ต้องถิ่มไปก็เลยตัดออกนะครับ เรื่องปัญหาแรงงานนะ เพราะว่าคุมื้อนี่มันเป็นสมัยเครื่องจักรนะครับ เฮาก็เลยกลับเข้ามาเล่นนะครับ ผมก็เลยมีแนวคิดว่าจะเอามาขยายพันธุ์นะครับ เนาะ ขยายพันธุ์ไว้นะครับ พอดีว่าสิเฮ็ดปลูกช่วงอ้อยต้นฝนปีหน้าพอดีนะ น่าจะครบรอบปีหน้า น่าจะให้ความ คันปลูกช่วงนี้นะครับ ตกช่วงหน้าแล้งเนาะ ต้นฝนน่าจะ ขนาดนะครับ หรือว่าความยาวน่าจะผ่าน น่าจะได้พอดีนะครับ มันก็มีเอามาสอบหนึ่งนะครับ กับ เขาเอิ้นหยังนี่ ตะกร้าหนึ่ง กระสังหนึ่งนะครับ ขยายไว้ น่าจะ คันว่ามันเป็นต้นนะครับ น่าจะได้ประมาณไร่นะ ถืกช่วงรอบต้นฝน ก็ฝากติดตามครับ คันใครสนใจเนาะ สำหรับ เอิ้นหยัง พันธุ์อ้อยนะครับ ที่น่าสนใจอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่นำมาเสนอแล้วก็นำมาขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ ในอนาคต เพราะว่าปัญหาแรงงานคงสิหมดเบิดไปเลยล่ะครับ เพราะว่าเฮาเล่นใส่รถตัดเนาะ นี่แหละครับ คร่าวๆ นะครับ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามนะครับ ไว้ให้นำ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าแจ้งนะครับ คันลงคลิปอิหยังไปก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ